งูสิงครับ เสื้อสายลูกหลาน พญานาค คืนชีวิตให้เพิ่นให้เพิ่นได้ สู่ชีวิตต่อไปนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันนะครับงูสิง เมื่อเช้านี่ยังเขียวอยู่ดอกพอดีพระมาบิณฑบาตเหลืองวะล่ะ
ผลไม้ป่าบ้านบ้าน
ไอ้จังไดบาทเนี่ย
ขายจานละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทบักยางปลาคักๆแน่ๆเด้อครับมามาถุงละเท่าไหร่ก็ ซื้อจากถุงยังสิได้ลด
สามถุง สามถุงห้าสิบบาท
ได้รถ มอไซค์หรือจักรยาน
ค่ะน้ำใจค่ะขอบคุณหลายๆ
ใจ ข้าหมานขายหมาน
จ้าสาธุส่งมันลำรวยผู้ไปกะแซ่
บุญหลายสายยาวคือเครือบักยางนี่
จ้าโอ้สาธุ
มานั่งได้ครับตำมะฮวงปิ้งไก่ปลาปิ้งโอ้โหไม่ยัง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 หลายอย่าง
ค่ะ
สวัสดีจ้าของแท้ครับของแท้ เสือของแท้มาแล้วครับ ผูเปรี้ยวยังขายอยู่คือเก่าครับ ธุรกิจปิ้งย่าง ผู้ให้ควนนี้ผู้ดีควนใส่
แมนจ้ะแมน ขายดียอดอ้ายเนี่ยว่าจ้ะ
ขายดีแน่ว่าสัน จนไปดาวเสือมาใส่ล่ะ
นั่นที่ล่ะ
ของแท้ว่า
เอฟ ซี อ้ายมาแต่อุดรเด้อจ้ะเด้อ
คือมาไก่แท้
บ่ฮู้ค่ะ แต่ว่ามาบอกเลยว่าเป็น เอฟ ซี อ้าย
มันมันกินยาพิษบ่คือมาไก่แท้
บ่ฮู้แต่เพิ่นว่ามากินตำบักหุ่ง
เอฟซีมาจากอุดรว่าสัน่
เพิ่น แม น
มากินตำบักหุ่งฮอด
ก็เลยเพิ่นก็เลยถามว่าอ้ายจะมาอีกบ่ก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นก็มา
พี่
ผมเป็น เอฟ ซี เราเนี่ยครับ
ปานนั่น
แม่น
บ่แม่นดอก
แม่น
เจ้ามาหาเจ้าเจ้างามบ่ได้เกี่ยวกับข่อย
เอา โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี อ้าย
ว่าอยู่แต่ว่าเขาตั้งใจมาหาเจ้าเจ้างาม
พูดน่ะโอ้
ตำบักหุ่งแซ่บ มาตลาดก็ย่างคือเก่านะครับมาพ่อแม่พญา กำลังหยอกนกอยู่นี่มันบ่แม่นแนวหยอกมันเป็นนกเข้า
นกเขาเหรอ
นก นกเขา
นกเขาไม่ใช่นกเรา
เอามันไว้นี้ซะ บ่แม่นของเขา
เอาไปนี้ มันห้องไปห้องนี้ โอ้ยมันน้อยมันน้อย
อีหยังน้อย
มันน้อย
เต่า มันก็บ่ซ้ำของเจ้าล่ะเนาะ อันนี้เอิ้นเต่าหยังนี่
ตามเนี่ยเขากามาโซ่เนาะ ไงกูเดี๋ยวเขายังมาโซ่อยู่
อันนี้มันเป็นเตาอันนั้นเนี่ยเตาน้อยเตาธรรมดา
ซ้ำนี่ก็กล้าโซ่
มันจังสิลามันยังบ่ทันมีขน
โอ้ย ของขอยใหญ่กูดี
ของเจ้ามันรุ่นขนแล้ว
พี่พี่ตัวใหญ่เห็นบ่
เดี๋ยว <laughs> เป็นไงบาทเนี่ย
เออ สีเลยแม่สูสีเลย
เป็นไงวะเนี่ยสูสีแล้ววะ
อ่ามามาได้ได้เลยอ่าพอดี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 
รุ่นนี้วะ
เบิ่งยังไงบ่ไปเบิ่งบัตรสลีมันคือ
รุ่นนี้บ่
แมน
สูสี
ไว้ มันทำกันอยู่บ่
มัน สองมือพอได้นี่
ไว้ ซ้ำกันอยู่ สิได้แม่พ่อวัดพ่อเบียง
ค่ะบ่สดแต่คนเด้อค่ะเด้อ คนเฒ่าหลาย
โอ้ย ได้ยินเสียงค่อยๆว่าจะไกลๆ
จ้า
สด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 
แม่ค้านี่เฒ่าหลายเอาไปใช้ก็บ่ได้ดอก
ขึ้นมาใหม่ๆบักยางสดสด
แต่ว่าบักยางนี่แซ่บแต่แซ่บเลยค่ะ
บ่สดแต่ไม่ค่าวะนะ
บ่สดแต่แม่ค้าเฒ่าหลายบ่ซื้อซอยผู้เฒ่าได้เด้อค่ะเด้อ
ขายจังไดบาทเนี่ย
ขายจานละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทบักยางปลาคักๆแน่ๆเด้อครับมามา
อันนี้ก็ อันนี้กระตาละเก้าบาทค่ะนี่
บ่กระตาลุ่มแล้วบ่ซาบาท
กระตาน้อยนี่ล่ะค่ะ
โอ้
ตานี่หลายอยู่ค่ะนี่ตา
มาเป็นตาครับบักยาง
อันนี้ห้าสิบอันนี้ยี่สิบค่ะ
ตลาดก็ย่างครับมาโลดบ่ผิดหวังบักยาง
หนังแหงก็มีค่ะ
เห็ดแห้งซีนแห้ง
อันบัก บักฟางก็มีค่ะมีเบิร์ดสินค้ามาเอาเด้อไข่หมด
มีทั้งของแห้งของสด
มีของ
บักยางครับห้าสิบบาท
ค่ะมีของสดมีเบิร์ด
บักปางบาทนี่มายงชิดเท่าไหร่บาทนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบคือกัน แซมผูกสีดาบักม่วงบักคิกบวบ กระปอมอาญะ แม่ค้ากับอุยุอยู่พุ่น ลูกมาแม่ลูกค้ามาแล้ว
ยกขายเนี่ยยังไข่มดแดงบักฟางนั่นยกกินไหน
อันไหน อันอันนี้หวานอมเปรี้ยวค่ะอันนี้หวาน
อีหยังเปรี้ยวอีหยังหวาน
ห้าสิบจ้าหวานค่ะจิ้มเลยค่ะ
บัก บักปางเปรี้ยววะ
อมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวสองรส
อันนี้จะหวานบ่นั่นค่ะ
อมเปรี้ยว
เพราะว่าต้นบักยางต้นเดียวกันเด้อ
เปรี้ยวแห้งกับไข่เค็ม <laughs>
ก็บ่ขายสิมาจำเกิน
แน่นอนอีเด้อครับตลาดกงย่างบ่ไกลจากเมืองอุบล เหยียบขี่รถเข้าซีเกียร์เท่านั้นเบิดมี ข้าวเดียวฮอดครับบักยางปลานี่
เส้นจอดเลยค่ะ
คัก คักอีหลีคักอีหลี
เดี๋ยวสองสามมือก็เบิดเลยได้อค่ะ
อีหยังเบิด
บางอย่างมันโคกมันสุกเบิด
<laughs>
อีกอาทิตย์นี่คืออา
หลายอีหลีเป็นตะหวานอยู่ไล่ๆนี่เป็นตะหวานอยู่
อาทิตย์ อาทิตย์หน้านี่คือสิบ่มีมันสิเบิดไปนำ
สอบเท่าไหร่แม่
กระสอบละห้าสิบค่ะเฮ็ดกระด้าง
ห้าสิบบาทเฮ็ดกระด้างขึ้นอยู่กับตอขึ้นอยู่กับขอน ได้ยังส้มตลาดก็ย่างจักหน่อยหนึงครับบ่ได้มาโดนเติบแล้ว มาหาสื่อของปลาไปปล่อย ได้ยินข่าวว่ามีฤาษีปล่อยหอยนะครับตลาดกกย่างมองหัวหอยหยังแหละน้อยๆนี่
หอยทราย
หอยทรายหอย
ทรายหอยเซ่บ้านเฮานี่ล่ะ
เซ่
เผาก็มี
เท่า โอ้ยบักอันนี้คักแห้งเด้อ
ยาง
เมื่อเช้านี่ยังเขียวอยู่ดอกพอดีพระมาบิณฑบาตเหลืองวะล่ะ
ผลไม้ป่าบ้านบ้าน
มีหอดอกพริกกลซอน
มีเบิดซุแบบนั่นล่ะจ้า
เท่าบักฮงหอย
แม่นค่ะแม่นแม่น
โอ้ยบักยางงามอีหลีเด้อเจ้านี่
อาหารพื้นบ้านเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า
ห้าสิบ ช่วงนี้ครับบักยาง บักนาว เฮ้ยธุรกิจพริกกลซอนแห่งขากทั้งพี่ถุงละเศร้า อยากซิมก็ซิมโลดว่าสัน ซิมได้อีก
ค่ะบ่แพงค่ะซิมได้ค่ะ
ซิมได้ ปลารุกปลาคอ นก บักทั่ว แม่ข่า แม่ข่ามาเก่าแท้
เออ
<laughs> สินค้าใหม่อยู่ปลาก็ยังดิ้นๆอยู่
เออ
ถุงตัวไหนไม่ไง
ถุงละร้อยก็ม่วนอยู่แปดสิบ
อิหยังม่วน
ก็พอ
โอ้แปดสิบ ไม่ไงยักปี
เจ็ดสิบปี
ตาดีอยู่วะ
ดีอยู่
หูเด้หู
หูก็ดี
ปากดีอยู่วะ
ดีอยู่ขาเออขาหังก็งอยเขาเขา
ปากก็ดี แอลเด้แอลดีอยู่วะ
แล้วก็ดีอยู่
<laughs>
เออดี
เรามาขายปลาดุกปลาคอ บักทั่ว ย่างก่อนบาทหนึ่ง
ย่างหลายบาทถึงไปว่าดอก
เออคอยอะไรน่ะ เบิดเมืองมัน ตลาดกกย่างนะครับแนวอยู่แนวกินมากินนู่น มันนี่หาขาเรากินนู่นมาเอามีหอดนั่งจักรจันหวายไข่หมดเขียด อันนี้ลูกค้านี่
ค่ะอันนี้คุณเล้ามาจากเล้ามาซื้อเป็ง
มาตาใส่เกาะ
มาจากเล้าค่ะ จากลาว
ลาวสิเยก
เล้าจำปาสักคุณเหรอเนาะ
อีเลียนบ่
พ่อผู้สาวเนี่ยบ่ได้
มานี่พ่อกับป้อมไปคุณพ่องูใหญ่ไว้ไว้
ลาลาซื้อว่าจังได
คีม
ซื้อครีม บักเขือเฮากลซอนล่ะบ่
ยังมาโซ
ผู้สาวงามเด้อเราขายอันไก่ขายเป็ด ขายบักเขือ นี่ละอยู่บ้านเฮา ค้าขายครับ ขายจังไหนบักเขือ
จานละเก้าบาท
จานละซาว แล้วยิ้มใส่บาทหนึ่งซื้อซะบ่ล่ะ <laughs> เนะเห็นว่าสันซื้อแต่น้ำผู้สาว <laughs> ตลาดกงย่างเด้อครับช่วงบ่ายๆเนี่ยเพิ่นเริ่มแล้วล่ะ ไก่ก็หลายของปลาก็หลายเด้อครับ ไดโนเสาร์หน่อยนี่พ่อมีอยู่มาถามเบากินองกินนหลาย ผักติ้วก็มี เป็ด เหยียดขาเป็นเหยียด นักขายมาไหม <laughs> ปิดเทอม ไก่หลายเด้อครับมาเอาโลด อ้าวบาทนี้เศร้าขายสมเหรอ มาขันสมบาทนี้
ขายคือเก่าล่ะ
สมก็มีนะครับตอนนี้บือซะก่อนขันสมหวกอยู่นี่ บีบขี่ซะซ่ายเลยครับโลเท่าไหร่คุณอะ สามร้อยครับ อยากได้เถือกก็นั่นก็มีอยู่ครับรุ่นบ่บีบ เท่าไหร่บ่บีบ เถือกลงไปอีกขาดสิบบาท แม่ค้าตลาดกกย่าง ปลาเนื้ออ่อนงามๆเด้อครับปลานางปลารส เขียด เฮ็ดอ่อนๆอ่อนขึ้นแม่ค้านี่
คนบ่อ่อนค่ะคนแก่แล้ว
ให้ใครว่าซะอย่าจะว่า
คอยว่า
ปลาทู่ ขายคือเก่า ไผจะขายยังก็ขายข่อยขายปลาทู่คือเก่า
อยู่แซ่บ
แม่งครับทอดไข่หมด ตักแตน โซนนี้ครับกินหอมมาแต่ไกล ปงเปงปงเปง ย่างพันกันน้ำไหลไหล มา โอ้ยปลาแดกหอมเป็นหอมครับ บ่ได้มีแต่ข้าวปุ้นนะครับแม่ค้าร้านนี้มีหอดน้ำยาพ่อค้าก็มีน้ำยานำ
ตำปลาตำหอยก็มีค่ะ
ตำหอยเออบานนี้ เฮ็ดจังไหนตำหอย
ตำใส่หอยค่ะ
ตำหอยก็มี
หอยตำหอยตำปลา
คักคักคัก เปิดไมค์แล้วครับมาเจ้ากรบ่เห็น
โอ้ยเห็น
เห็นอยู่บ่ คือบ่เห็นโปรงโปงเปงซะไข่ผำข้าวโพดสมพัก เอาว่าก็ได้สันบักบวบซะ บักบวบแล้ว <laughs> อีหยังบาทนี่ทั้งใส่หีบทั้งใส่ถุงอีหยังบาทนี่
ปลาย่างจ้ะปลาย่าง
ปลาย่าง
ปลาย่างแกงใส่ผักหวานแซ่บเป็นแซ่บ
เบาไทยย่างดี แกงใส่ผักหวาน ขายขายยังไง
ร้อยเดียว
สามปิ้งร้อย
แม่น
ปลาย่างแกงใส่ผักหวานแล้วใส่ถุงน้ำเดือยางงามเลย สุกคือกันครับประมาณบักยาง บักส้มกับบักม่วงแอปเปิ้ล บักขาม ส้นทั้งพี่ครับ ผักหน้างางหยาธุรกิจการเกษตรครับ ของแท้ของแท้ แท้ขนาดใดแท้ขนาดไม่หอดผักเกษตรพุ่นล่ะ จะเกษตรบ่เกษตร เด็ดใหม่ๆนะครับกับนี่เลย ของแท้
ใส่ฟิลเตอร์บ่ล่ะ
บ่ได้ใส่ฟิลตรงฟิลเตอร์หยังดอก มันยังเห็นห้อยรถแทรกเตอร์
ไปเห็นหน้าแม่ค้างามๆเพิ่นขี้อ้ายขี้อ้ายเพิ่นมามาแม่
ปลา งามๆเด้อครับใส่ถุงใส่หยังอย่างดีเด้อครับกันแม่งกันหยังปลาตองนี่ใหม่ๆ งมมาใหม่ๆนี่ ปลาคอก็เป็นกระเซอร์ตลาดนี่ บ่ต้องห่วงครับบื้ย คัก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  หลายเป็นหลาย มีทุกรุ่นมีทุกรุ่น ต้องแวะเด้อครับตลาดนี่เว้าเรื่องของปลานี่ต้องแวะครับบ่พลาด แวะแล้วก็อย่าลืมครับ ถือเงินลงมานำ อย่ามาแวะซื่อๆบ่ได้หยัง เรือไก่ก็มีเด้อเรือไก่ มันหน่วยหน่อยลงกว่าเก่า
สมัยมัน
บักเรือไก่ ติดต่อสาวเล่าให้แน่พะนะ ติดต่ออยู่ได้มานำอยู่แต่ข่อยกินน้ำทางหมดแล้ว หัวขวน <laughs> ปลาคอนี่คักอีหลี มีเป็นกระเซอร์กระเซอร์ บื้ยข่อยว่ามันแข่หน่อย ปลาคอ
ปลาช่อนก็มีปลาดุกก็มี
ปลาซ่อนก็มีแต่ว่าไม่ได้ซ่อนอยู่ใสเห็นหมดทุกตัว เอเล่เลย หกตัวลอยก็มีครับ เป็นคอกเลย เพราะว่ามันขายไกลหน่อยปลาเด้อปลา
ของแท้ค่ะของแท้บอกคนเนี่ยของแท้
ของแท้บ่มันแข่นะครับของแท้
ของแท้
ดำเป็นดำเอาทานเลี้ยงมา เฮ้ยของแท้ดำเป็นดำโลเท่าใดเด้อ
ร้อยเศร้าจ้าตัวใหญ่
ร้อยกับซาวหนึ่ง มามาภาษาประคอฮูล่าฮูล่าฮูล่ามันเต้นโซ่ให้เบิ่ง
มันหาวคือหยังนี่ตัว
ข่าวขึ้นไหมค่ะ ข้าวเหนียวบักม่วงราคาถูกบ่มีข้าวเหนียวบักยางวะ
ดี
บักยางนี่
มีเฮียก็ซื้ออันนี้ออกไป
นี่เราเอาข้ามเขามาตีเลย
ตุ้ยก็บักยางเนี่ย ของแท้คือกันพลอีลงโปงเปงไปละพล
สี่สิบที่ละห้าสิบ
เฮ้ยบักยางคักอีหลีเด้อครับตลาดนี่ สุดยอดเลย
เดี๋ยวมันก็เบิดมันก็ว่าแล้วตามฤดูกาล
เฮ็ดอีหยังนี่
มินิฮาร์ท
บ่นึกว่าอยากกินมกปลาซิวเฮ็ดทาหยุมขึ้นมา
ไม่ค่ะ
ได้ขายจักถุงเลยแม่ใหญ่
โอ้ยถ้าแกขายสองถุงก็พอ
บ่
ถุงละแปดสิบ
ถุงละแปดสิบ
ถุงละโล
น้อยๆนี่ มาซื้อซอยถุงหนึ่ง
โอ้ยคือดีแต่เนาะ
เนี่ยซื้อซอยว่าคือดีแท้เนาะบาดนี่
เออว่างละขายถ้าแกขาย
ที่ซื้อซอยนี่มันเป็นหยังได้แม่ใหญ่ อยากได้ให้เจ้าให้พรให้นะ
เออ
ที่ซื้อไปปล่อยนี่
เออ คือว่าว่าก็ ถุงละแปดสิบ
อ่ะถุงเดียวก็พอ ซื้อเบิดจะสิได้เมื่อก่อนหมู่หัน
เอางานเลยหัวหนึ่งบักทั่วหมุนตัว
เอ้าบ่มีเงินติดหนี้เด้อ คือว่าสั่นเนาะบาทนี่ เอา แม่ยายอยู่บ้านได้
อยู่บางพ้องแข้ง
ย่างมาซะบ่
นาง
บ่ บ่ท่อนดอกให้แม่ยายเบิด
นี่ไป โอ้คือดีค่ะเออโอ้ยโชคดีหมาไอ้คือเรื่องวันที่หนึ่งเดียว
ตืมตืม จ้า โอ้ยได้ติบได้จังให้พร ได้ถือ <laughs> ให้ถือรางวัลเท่าไดก็
เออ รางวัลที่หนึ่งจะเสียแก
โอ้ยสาธุ สิบปันเด้อกันเถิกเด้อ
เออคือปั่น
เซลจักลาน
โอ้ยบ่เอาหลายหรอกก็พ่อค้าชื่อหมากหรอก
ซื้อมากนี่นะ
เออ
ถึกสองตัวก็ได้ซื้ออยู่
เออ
ยางวะหัวหน้า
บานอยู่บ่
อ้าวหวานคือผู้ขายเหรอ
บักส้มผู้นี่หวานอยู่ค่ะ
หวานคือผู้ซื้อราคา
บักปางเลย
บักหวานสองรสค่ะอมเปรี้ยวอมหวาน
ชมพู่เท่าไหร่
ส้มผู้ห้าสิบ
บักปางเท่าไหร่
ห้าสิบ
อย่างละถุง
เออ มะม่วงเศร้าบาท
ว่าจะนั่ง สามหยกคนเท่าเราต้องต่อย
ฮะ อย่าง
อันนี้เขามาจากเมืองลาวเขามาซื้อ
ได้ละ
เขายางไปหั่นมาจากจำปาสัก
เอาสิเหมายังจักยางสองยางกับมาเหมาซอยในเด้อค่ะอุดหนุนซอยในค่ะ
บักจักหวานมาหวานบักยาง
อุ้ยสิมึงเลย
ว่าจะไปซื้อซอยผู้สาวนะบักยาง
โอ้ยซอยผู้เฒ่ากับซอยเนี่ยค่ะ
เขาบ่ทันได้ขายจักจานนั่น
ผู้สาวนั่นเขา
ผู้ ผู้สาวบ่ไปผู้สาวบ่ไปใช้ง่ายดอกสนาจังกี่ซื้อ
ผู้เฒ่านี่ไปหาเงินบ่เก่งคือผู้สาวเด้อค่ะเด้อ
ซอยผู้สาวเนี่ย เขาบ่ทันได้ขายจักจานอยู่นั่นไปซื้อซอย
หวานอยู่บ่
หวาน
ทั้งคุณกับแม่นบ่
ค่ะของบ่หวานเนี่ยค่ะบ่มาขายดอกค่ะมีแต่ของสดๆแล้วก็หวานหวาน
บักยางก้นซอนตลาดกกย่างเด้อไม่ไงนี่แล้วมาขายนี่
ค่ะ กินให้เบิ่งก็ได้ค่ะหวานแซ่บเด้อค่ะเนื้อมันค่ะ
หวานยังไงก็ตาแนวนั้น
อืม
นั่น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 ก็
บ่แม่นถ้าส้มแล้วมันสิกินบ่ได้เลยว่างอย่างเดียว
บ่
แม่นอันนี้ก็ซ้ำผู้เฒ่ากินเนาะก็ซ้ำผู้หนุ่มกินเนี่ยอุ้ยแซ่บ
เอามาจานหนึ่งสนะ
จ้า
ซื้อซอยแล้วก่อน ตัวใดล่ะ
ก็ได้ก็ได้ค่ะ
เอาสดๆเนี่ย
เอาสดๆคือผู้ซื้อแหละค่ะ
นี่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 จะไปฝากคุณทั้งเมืองลาวคุณ
ผู้ขาย ผู้ขายก็เฒ่าแล้วบ่อยากให้ดอก
ก็เท่าว่าเธอดอกซ้ำนี่ โอ้ขอบคุณในหลายแม่ ถือไปให้พร้อม เท่าไรก่อบันนี้
ห้าสิบบาทจ้า
เส้นไว้
ค่ะได้ค่ะแม่ค้าใจสปอร์ตค่ะ
บัตร
แล้วแต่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 ผู้ซื้อจัก
เงินต่างประเทศเอาอยู่บ่
เสียวใบใหญ่ๆคุณมาให้
เงินต่างประเทศ
ใส่บ่ได้ค่ะ
เอาให้กำลังใจ
ค่ะน้ำใจค่ะขอบคุณหลายๆ
ข้าหมานขายหมาน
จ้าสาธุส่งมันลำรวยผู้ไปกะเซ
บุญหลายสายเหงาคือเครือบักยางนี่
จ้าโอ้สาธุ
เราขายบักยางเนี่ย
ขายบักยางค่ะ
ตัวไหนตัวไหนหวานตัวไหนเสียซิม นี่จะว่าได้ซิมแต่ว่าจะขึ้นมา นำอย่างเดียววะเยนี่ ขึ้นแล้วมันสู้ ทั้งขึ้นทั้งสู้ ตัวไหนเนาะซิมกันเด้อซิมกันเด้อเออตัวนี้ไล่ๆไปแต่แซ่บ ขันสมบ่ซื้อ <laughs> ว้า สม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 
มันหลายต้น
เนาะ ส่งซิมเลยไหมมันบ่ อืม เอาตัวนี้นะไปไป พริกเกลือว่าได้แถมบ่ มันสมแห้งเลย ซิมไปแนมหนาผู้นี่ใครแน่ หวานขึ้นมาแน่จังหน่อยหนึ่ง ห้าสิบละ ซื้ออะไรเนี่ยซื้ออีกไม่กำลังใจเจ้า นี่ใบห้าร้อยแล้วบัดนี้ อ่า ขายยังละ
ขายข้าวโพดจ้ะ
ใส่ถุง
ใส่ถุง
จักอันจ้ะ
ขายยังไง
เศร้า
ถุงละเก้าบาทจ้ะสามถุงห้าสิบ
พักหนึ่ง
มัดหนึ่ง ใส่มัดหนึ่งใส่ถุงมัดหนึ่ง
ยังไปโรงเรียนอยู่วะนี่
ไม่ได้ไป
เศร้าแล้ว นะครับตลาดก็ย่างมีแต่คนงามๆเลยเด้อครับเดี๋ยวนี้จะซื้อไว้จะไหนก็
ซื้ออ่ำจ้ะ
ดาราน่ะอ้ำพัชราภาน่ะ
มันจะล่าว่า
ข้าวโพดยังก็หน่อยล่ะ
ข้าวโพดเทียมจ้ะ
มันมีเม็ดอยู่วะ รับประกัน ถ้ามันมีขึ้น
ขึ้นได้เลย
มา จักถุงกันนะ ถุงละเท่าไหร่ก็
เก้าบาทจ้ะ
ซื้อจักถุงยังสิได้รถ
สามถุง
สามถุงห้าสิบบาท
สามถุงห้าสิบบาท
ได้รถ มอไซค์หรือจักรยาน โอ้ได้ส่วนรถ สามถุง มาเอาสามถุง
เออใส่สามถุงมา
ปลูกเองสบใส่ใจลายอยู่ป่ะ
ใส่ใจร้ายดี ใส่แบบเยอะ
คนนั้นซื้ออันนี้ก็ ซื้อแพร่ อันนี้ซื้ออ่ำ อันนี้ซื้อหยังนะ อุ้ย อุ้ย ได้กินแล้วบ่กระโพด ได้กินแล้วบ่ บ่ได้กินสิเลี้ยง เออมันลายยางกันไปแล้วมันนี่ มาเอาไอ้ล่ะห้าสิบบ่ เอาให้ห้าสิบห้า แม่ค่ะตลาดกงยางมิตรภูมิงามเด้อช่วงนี้ นักเรียนบางคนก็ปิดเทอมแล้ว ขายบักยางขายไข่เสียบเสียบไข่ไข่เสียบหูเอิญนั่นก็เอิญ คำมังกรยังซื้อก็ได้เพราะไงแล้วคำมึงแล้วคำไข่ หวานมาบักยาง ใส่ถุง ซื้อบักยางซอย
เอาเบิดเลยเด้นะบักยาง
ซื้อแล้วพี่ลายอยู่นี่ ซื้อให้กำลังใจ ถามซื้อก่อนจะซื้อว่าอย่างไร
ซื้อไข่หวาน
ซื้อยังก็
ไข่หวาน
ไข่หวาน อืมบาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าใส่ หวานแล้วบ่
หวานล่ะค่ะ
หวานแล้วโอเคโอเคเอาอันเดียวซื้อซอย นี่บอกไข่หวาน
ไข่ปิ้ง
โอ้นะไข่ปิ้ง มา พ่อ เอฟ ซี นะครับตลาดกุ๊กย่างเด้อได้นก สิบตัวพันหนึ่ง ได้อันงูสิง นั่นในกระสอบนั่นแล้วก็ปลาถุงหนึ่งที่ไปปล่อย หรือจะอยากได้ไปต้ม สวัสดีครับทุกท่านได้ครับเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่มีแหกเครื่องใดคือไม่พากลางครับ ผมกำลังสิเดินทางลงไปทางสปปลาวได้ครับผมได้นก มาปล่อย วัดบ้าน คำไก่ไก่คำ วัดนั่นก็ครับลุงลุงปู่ วัดป่าบ้านไก่คำ อำนาจเจริญผู้ใดเห็นคลิปนี้ได้ครับได้บุญวาสนาเจริญรุ่งเรื่อง คือจังจังหวัดเพิ่นได้ครับคุณขวัญดาวนะครับแฟนเพจโอนเงินมาซอย ปล่อยนก ไทยชีวิตนกให้แน่ว่าสันจะคู่หนึ่ง นกเขาเรื่อยเด้อนกเขาว่าเป็นนกเข้าเอาขอให้ชีวิตไอ้โบยบินขึ้นจังนกนี่ละไปแล้วตัวหนึ่งผุดนี่อีกตัวหนึ่ง นกเขาคู่ ไปปล่อยในวัดพอดีเลย บินมาอีหละ เมื่อยบ่ บินบ่ไหวบ่ เอา เอาลงไปยางกันสัน นกเขานะครับแล้วก็คุณเนตรด้วยนะครับคุณเนตรจากสหรัฐอเมริกาขอบคุณขอบคุณคุณเนตรจากสหรัฐอเมริกานำนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นวันมือค่ายวันเกิดของเพิ่นนะครับขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะครับมื้อนี้ก็ได้นกแล้วก็งูสิงเด้อมาปล่อยให้นะครับมีนกมาทั้งหมด สิบตัวนะครับเอาปล่อยเลยนกเขา เพิ่นขึ้นชีวิตให้เจ้าแล้วให้พวกเจ้าสู่ชีวิตต่อไปอ่าโบยบิน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญได้กุศลนำกันนะครับนกเขา บางตัวก็ถูก ตัดปีกในยังหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็เหงาครับอ่าในวัดเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำอยู่ครับมีแหล่งน้ำมีปลาให้เพิ่นอาศัยนะครับ นี่อีกนะครับ คุณเนตเด้อทางอเมริกานะครับคนบ้านเฮานี่แหละไปเฮ็ดงานอยู่ทางอเมริกา ซื้อสัตว์หยังปล่อยก็ได้นะครับ เฮ็ดบุญเนื่องในค่ายมือวันเกิดนะครับอ้าวได้บุญได้พลาได้อานิสงส์นำกันนะครับ ยังเมื่อยอยู่ครับเดี๋ยวก็บินยังเมื่อยอยู่ แล้วก็ยังมีงูสิงอีกนะครับ หกตัว งูสิงอีกหกตัวนะครับ ซื้อมาจากตลาดบ้านเฮานี่แหละครับ เพิ่นก็จับมาขายเพิ่นอยากได้เงิน ครับผม ยังหรือยังมาเนี่ยเอา นี่ครับ บินไปแล้วครับ นกเขากับบางคนก็มักเอาไปลาบด้วยครับมันลาบแสบนกเขา งูสิงครับ เสื้อสายลูกหลาน พญานาค คืนชีวิตให้เพิ่นให้เพิ่นได้ สู่ชีวิตต่อไปนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันนะครับงูสิง เอา หมู่ว่ามันจับมาจากมือละไปถือว่าโชคดีได้เจอผมนะครับแต่พอเจอผมก็ บางคนก็มักเอาไปต้มนะครับ ไป เป็นงูที่บ่มีพิษนะครับบ่มีพิษมีหยังโอ้แลนเลยสาม สี่ ห้าไปแล้วครับ จรวดจวดจาดไปเลยเอาขอให้ชีวิต ลื่นไหล อิหยังติดอิหยังของอิหยังค่าก็ขอให้ชีวิตทุกท่านลื่นไหลประสบผลสำเร็จนะครับตลอดทั้งปี และก็ตลอดไปขอบคุณ บ่าวเนตรจากอเมริกาผู้เพิ่นโอนเงินมานำนะครับ จะปล่อยในวัด คำไก่อย่างนี้ละอำนาจเจริญนะครับ ไปแล้วครับพอกันหมดแล้วครับ สปป.ลาวครับสวัสดีครับ